วิธีใช้งานเบื้องต้นของ CED เจ็ดพัน นะครับ ก็ตำแหน่งนี้จะเป็น ตัวรูสำหรับสายชาร์จนะครับ วิธีก็คือเปิดเครื่องนะครับ โดยการกดเคลียร์ค้างไว้นะครับ เมื่อเครื่องเปิดนะครับ ทางฝั่งข้างนี้จะเป็นเมนูนะครับ ในการเลือกต่างๆ เช่นเมนูแรก Delay เมนูที่สอง Par โหมดไล่ไปนะครับ เมนูหลักๆที่จะสำหรับใช้งานนะครับก็คือ Delay Delay เนี่ยครับจะใช้สำหรับตั้งการหน่วงก่อนที่เสียง Timer จะดับจะดังนะครับ หลังจากเริ่มกดยกตัวอย่างผมเข้าไปนะครับ Instant นี่คือเมื่อกดนะครับ วิธีกดใช้งานนะฮะ Review และ Start นะครับ มันจะดังทันทีนะครับสำหรับ สำหรับ เมนูที่เป็น Delay ที่เป็น Instant นะครับ ถัดไปก็คือ Random Random จะทำการสุ่มเวลานะครับ ถัดไปก็คือ Fix สาม วินาทีก็คือหลังจากที่เรากด Review Start สาม วินาทีจะทำงานนะครับ แล้วก็ Custom ก็อยู่ที่เราระบุครับ หนึ่ง วินาที ยกตัวอย่างผมกด หนึ่ง วินะครับ ก่อนจะใช้งานเวลาจะให้มันเริ่มทำงานกด Review หนึ่ง ครั้งและ Start หนึ่ง วินาทีนะครับ ปุ่มจะมีสองฝั่ง ฝั่งด้านบนก็คือมีปุ่ม Review เช่นกันและ Start อยู่ที่คนใช้ครับ กดด้านนี้ก็ได้หรือกดด้านนี้ก็ได้นะครับ ถัดไปก็คือก่อนจะไปเมนถัดไปในเข้าเมนูนะครับ ให้กด Review ทีหนึ่งก่อน แล้วก็เข้าเมนูอีกครั้งนะครับ Par นี่คือการตั้งเวลาหลังจากสัญญาณดังนัดแรกนะครับ เช่นปี๊บแรก หลังจากนั้นเราจะตั้งให้ดังอีกครั้งอย่างยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งจุดห้า วินาที หลังจากสัญญาณดังนัดแรกนะครับ ลองดู โอเค หรือทำงานด้วยกัน Review และ Start อีก หนึ่งจุดห้า วินาทีมันจะดังครับ เห็นไหมครับ ฉะนั้นมันจะใช้ในการฝึกซ้อม dry fire ได้ เช่น หลังจากชักขึ้นมาจัดศูนย์ได้นัดแรกอะไรประมาณนั้นนะครับ ถัดไปอีกก็คือเมนูโหมดนะครับ เมนูโหมดหลักๆ ขอให้ใช้เป็น ComSoc สำหรับการจับเวลาทั่วไป นะครับ ตัวนี้ถัดไปนี่จะเป็น ทำให้มันดังต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ใช้สำหรับฝึกซ้อม dry fire ผมแนะนำแค่ตัวนี้นะครับ ComSoc ถัดไปอีกอันหนึ่งนะครับ Clear mode คือเคลียร์ทุกอย่างทั้งเวลาทั้งทุกอย่าง Sensitivity นี่ก็คือความไวของการจับไมโครโฟนนะครับ ก็เราอาจจะตั้งกลางๆไว้ สี่ ถ้าเกิดไวมากมันจะจับเสียงอื่นที่ไม่ใช่เสียงปืนนะครับ ผมแนะนำสี่หรือลองจูนดูในสภาพสภาวะเสียงดูนะครับ ถัดไปอีกอันนึงก็คือนะครับ Date Time ตั้งเวลา Auto Start ไม่เป็นไรไม่ได้ใช้หลักๆนะครับ อันนี้คือเรื่อง โหมดนาฬิกาปลุก อันนี้ลบข้อมูล Default Set ก็คือกลับให้เป็นสภาพเดิม นะครับ ส่วน Buzzer Volume เนี่ยนะครับ ก็คือตั้งเสียงครับ เช่น สมมุติเราอยู่ในภายนอกอาคารหรือในสนามเราใช้ normal ถ้าเราอยู่ใน ที่บ้านนะครับ เช่นในการฝึกซ้อมเราใช้ soft เสียงมันจะเบาลงเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ถัดไป นะครับ ผมแนะนำเมนูที่ใช้งานหลักๆ ก็คือประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบรีวิวแบบคร่าวๆของ CED เจ็ดพัน จาก Double Alpha Academy Thailand นะครับ ขอบคุณมากครับ ปิดเครื่องแบบนี้นะครับ